แสนรู้ มึงบ่ได้แสนรู้สมมึงซื้อมึงเนาะมา มามาเออเออเออแมวแมวมือนี่สิพาทุกคนค่ะมาเปิดเบิงเห็ดฟางที่เฮาปลูกไว้ตอนนี้เป็นระยะเวลาสองอาทิตย์แล้วแต่ว่าเฮาก็แอบเปิดไปเทื่อนึงแล้วล่ะหนึ่งอาทิตย์แรกก็เปิดไปแล้วค่ะทุกคนแต่ว่า นางก็ยังบ่ออกแต่ว่ามื้อนี้เฮาสิมาเปิด อาทิตย์ที่สองแล้วดิค่ะเออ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 ลงไป นี่จะเป็นอาทิตย์ที่สองของเรา เออหวาย มามาเบิ่งกันค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อืม ทุกคน คือว่ามีดอก เอ้า ทำไมมันมีแต่มดอ่ะ
อ้าว
โอ๊ย ทุกคนคะ สุเจ้า มันคือบ่มีดอก เดี๋ยวจะเปิดบนหลายๆอ่ะมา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 ลูกมามาช่วยกันเปิดให้หมดเลย
อ๋อ ได้เลย
เอาให้หมดแล้วเอาไปเลย ขอป้ามาดูดิลูก โอ้ทุกคนเออโอ้ยนี่ ทำไมน้องนี่ อันนี้ก็คือเสื้อเฮ็ดอยู่เนาะแต่มันคือบอกนะ อืม ก็เหมือนมีเชื้อมันเดินอยู่นะแต่มันก็ไม่ออกนะคะทุกคน ก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรมาดูนี่สิ ว้าย คือไม่ตะหมดแต่มองเนี่ยโอ้ยไม่เอาทุกคนดูเห็ดฟางเรา
มีแต่มด
โอ้แม่รู้แล้ว มันต้องเป็นน้ำหมดเนี่ยเลยเห็ดเห็ดฟางบอกไม่ นี่มาดูนี่ลูก
อืมเหลืองๆคืออะไรอ่ะ
ไม่รู้สุเจ้าโอ้ยสุเจ้าว่าเสื้อมันเดินบ่นี่ เสื้อเห็ดฟางมันเดินบ่นี่ เราก็ไม่รู้เนาะ ไม่น่าล่ะ ไหนดูดิ โอ้มันมีแต่มดล้วนๆเลยไหมลูก โอ้ยมดทั้งนั้นเลย
ขึ้นมือ นั้นทำพลาดไป สิ่งที่ใจรู้ไม่เท่าทัน ตั้งใจแทบตายสุดท้ายหมุนอุ้ยปุ้ย เบิ้งเอา ตามสภาพเพคะ
ไม่แน่ใจว่าปลูกเห็ดฟางหรือว่า
เพาะมด ปลูกเห็ดฟางหรือเพาะมด มดเต็มเลย
ก็บ่เข้าใจคือกันว่าเป็นหยังนางคือบ่ออกดอกศึกษามาดีแล้วนะคะ วิธีการปลูกวิธีการทำวิธีการรดน้ำอะไรกับว่าศึกษาดีแล้วแต่ว่านางก็บ่ยอมออกดอกหรือว่าเป็นเพราะอากาศหรือว่าเป็นเพราะเราผิดพลาดตรงขั้นตอนใดเดี๋ยว เราต้องทำให้สำเร็จ แต่ว่าไปหาซื้อเสื้อเห็ดมาใหม่ก่อนค่ะ สรุปผลการเพาะเห็ดฟางกินเองของเรานะคะทุกคน ก็คือ บ่ออกจากดอกค่ะมีแต่ไข่หมดเต็มอยู่แต่ว่าเฮาสิบ่ย่อท้อเดี๋ยวจะลองอีก แต่ว่าเดี๋ยวไปหาสูตรใหม่ก่อนผู้ใดฮู้สูตรแนะนำไปด้วยค่ะจะปลูกให้ออกดอกให้ได้เลย แสดงว่า สรุปว่าเห็ดฟางของเราไม่มีดอกนะคะทุกคน <laughs>